ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำทางสถานี วิทยุแห่งนี้ในวันเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยายญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ วันก่อนอาตมานำเรื่องของมัทธกุณรีเทพบุตร มาอ่านให้ญาติโยมได้ฟังนะซึ่งญาติโยมก็ฟังมาถึง ตอน ที่ พระผู้มีพระภาคเจ้า พระองค์ได้ทรงรับ นิมนต์พราหมณ์ซึ่งเป็นพ่อของมัทธกุณรีมานพเนี่ย ไปเสวยที่บ้านของพราหมณ์นะ พราหมณ์ก็มาทูลถามปัญหาว่า มีบ้างหรือเปล่าคนบางคนเนี่ย ทานก็ไม่เคยให้นะ ทานไม่เคยให้ อุโบสถก็ไม่เคยรักษา ธรรมะก็ไม่เคยได้ฟัง เพียงแค่ทำใจให้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่างเดียวเท่านั้นเองตายแล้วเกิดในสวรรค์ได้นะมีไหม พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสว่าพราหมณ์ได้ไปคุยกับ มัทธกุณรีมานพมาแล้วไม่ใช่หรือ ทำไมมาถามเราอีกล่ะ อย่างนี้นะ ทีนี้พระองค์ก็คือมหาชนที่ ประชุมอยู่ณที่นั้นก็เกิดความสงสัยว่า มัทธกุณรีมานพเนี่ยไปเกิดเป็นเทพบุตรจริงหรือเปล่านะ พระองค์ต้องการจะ ให้มหาชน หายสงสัยโยม ก็ทรงดำรินึกถึง มัทธกุณรีมานพด้วยพระหฤทัยนะ มัทธกุณรีมานพ ก็ทรงทราบนะทรงทราบ ก็มาด้วยอานุภาพของพระพุทธเจ้าที่ ต้องการให้มัทธกุณรีมานพเนี่ยมาประกาศถึงผลบุญของตัวเองที่ ตัวเองเลื่อมใสในพระพุทธเจ้าเนี่ยเลื่อมใสในพระองค์แล้วได้เกิดในสวรรค์โยม อันนี้มัทธกุณรีมานพก็มาพร้อมกับวิมานเป็นทิพย์ ลงจากวิมานกราบ มายืน อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระพุทธเจ้านะ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสถาม มัทธกุณรีมานพ ว่า ท่านเป็นใครมาจากไหนนะญาติโยมก็ฟังมาถึงตรงนี้ เดี๋ยวอาตมาจะอ่านข้อความตรงนี้ให้ญาติโยมฟังอีกรอบหนึ่งนะโยม ลำดับนั้นพระศาสดาเมื่อจะตรัสถามเธอว่าท่านทำกรรมสิ่งใด จึงได้สมบัตินี้ ได้ตรัสพระคาถาว่า เทพยดา ท่านมีกายงามยิ่งนักยืนทำทิศทั้งสิ้นให้สว่าง เหมือนดาวประจำรุ่ง เทพดา ผู้มีอานุภาพมาก เราขอถามท่านเมื่อท่านเป็นมนุษย์ได้ทำบุญอะไรไว้ เทพบุตรกราบทูลว่าพระองค์ผู้เจริญ สมบัตินี้ ข้าพระองค์ได้แล้วเพราะทำใจให้เลื่อมใสในพระองค์ พระศาสดาตรัสว่าสมบัตินี้ท่านได้แล้วเพราะทำใจให้เลื่อมใสในเราหรือ เทพบุตรก็ทูลว่าพระเจ้าข้า มหาชนแลดูเทพบุตรแล้วได้ประกาศความยินดีว่าแน่พ่อ พุทธคุณน่าอัศจรรย์จริงหนอบุตรของพราหมณ์ ชื่ออทินนบุพกะ ไม่ได้ทำบุญอะไรอะไรอย่างอื่น ยังใจให้เลื่อมใสในพระศาสดาแล้ว ได้สมบัติเห็นปานนี้ อัศจรรย์ใจกันมากเลยโยม มหาชนที่มาประชุมกันเนี่ยนะ อัศจรรย์ในพระคุณของพระพุทธเจ้านะว่าโอ้โหทำไมมากขนาดนี้ เพียงแค่ทำบุคคลให้เลื่อมใส เท่านั้นเนี่ยบุคคลผู้เลื่อมใสก็ยัง ไปเกิดในสวรรค์ มีสมบัติอันเป็นทิพย์ได้ขนาดนี้นะ ว่าด้วยใจเป็นใหญ่ในกรรมทุกอย่าง ลำดับนั้นพระศาสดา ตรัส แก่พวกชนเหล่านั้น ว่า ในการทำกรรมที่เป็นกุศล อกุศล นะเรียกว่า ในการทำดีทำชั่วนะโยม ใจเป็นหัวหน้าใจเป็นใหญ่ เพราะว่ากรรมที่ทำด้วยใจอันผ่องใสแล้ว ย่อมไม่ละบุคคลผู้ไปสู่เทวโลกมนุษยโลกดุจเงาฉะนั้น อาศัยใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานนะ ถ้าใจดีแล้วเนี่ยความใจดีนั่นแหละก็จะเป็นผล ส่งให้ผู้ที่ไปเกิดเป็นมนุษย์หรือเป็นเทวดาก็ดีได้รับความสุขนะ ดุจเงาติดตามตัวฉะนั้นโยม ครั้นตรัสเรื่องนี้แล้วพระองค์ผู้ทรงเป็นธรรมราชาได้ตรัสพระคาถานี้สืบอนุสนธิ ดุจ ประทับพระราชสารซึ่ง มี ดินประจำไว้แล้ว ด้วยพระราชรัญจกรว่า มโนบุพพังคมาธัมมามโนเสฏฐามโนมยามนสาเจ ปะสันเนนะภาสติ วากโรติวา ตะโตนังสุขมะ เนวติ ฉายาวะอนุ ปายินี ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่สำเร็จแล้วด้วยใจ ถ้าบุคคลมีใจผ่องใสแล้วพูดอยู่ก็ดี ทำอยู่ก็ดีความสุขย่อมไปตามเขาเพราะเหตุนั้น เหมือนเงาไปตามตัวฉะนั้นโอ้โหโยม ตรงนี้ ต้องขยายเยอะมากนะ ในอรรถกถาท่านก็ขยายไว้เยอะพอสมควรโยม เดี๋ยวโยมลองฟังดูนะโยมสำนวนใน อรรถกถาที่ท่านขยาย เนื้อความในพระบาลีตรงนี้ว่าคำว่าธรรมทั้งหลาย หมายถึงอะไร คำว่าใจเป็นหัวหน้าเป็นอย่างไรเป็นใหญ่เป็นอย่างไร นะ ผ่องใสเป็นอย่างไร พูดอยู่ทำอยู่เป็นอย่างไร ความสุขตามเขาไปแบบไหน เหมือนเงาอย่างไร ท่านจะขยายเป็นคำๆเป็นคำๆไปเลยนะ เดี๋ยวโยมก็ลองฟังดูกันแล้วกันวันนี้ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ <laughs> ฟังสำนวนในอรรถกถาที่ท่าน ขยาย พระบาลีคือพระพุทธพจน์โยม แก้อรรถ จิตที่เป็นไปใน สี่ภูมิ แม้ทั้งหมดเรียกว่าใจโอ้โหโยม <laughs> อันนี้ก็ เกี่ยวกับ อภิธรรมทั้งนั้นนะโยมนะ ตรงนี้ท่านบอกว่า คำว่าสี่ภูมินะหมายถึงกามาวจรภูมิหนึ่ง รูปาวจรภูมิหนึ่งอรูปาวจรภูมิหนึ่งแล้วก็ โลกุตระภูมิหนึ่งนะหมายถึง จิตทุกดวงที่เป็นไปในสี่ภูมินี้นะโยมนะ เรียกว่าใจ ในพระคาถานั้นก็จริงนะโดยไม่แปลกกันถึงอย่างนั้นเมื่อนิยม กะกำหนดลงในบทนี้ ย่อมได้แก่จิตเป็นกามาวจรกุศล8ดวงอ๋อหมายความว่า ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่เป็นหัวหน้าเนี่ย ท่านก็บอกว่าคำว่าใจน่ะความหมายกว้างมาก เพราะว่าใจหมายถึงจิต จิตกับใจก็เป็นอันเดียวกันนะเปลี่ยนเพียงแค่ชื่อโยม ใจกับจิตนี้เนี่ย เมื่อรวมแล้ว ที่เป็นไปในภูมิ4เนี่ย89หรือ121ดวงโยมคือกามาวจรจิต54นะ รูปาวจรจิต15อรูปาวจรจิต12แล้วก็ โลกุตระจิตเนี่ย8หรือ40รวมเป็นจิต89หรือ121 ทีนี้ คำว่าจิต ในพระคาถาตรงนี้คำว่าใจในพระคาถาตรงนี้ ท่านหมายเอาจิตที่เป็นกามาวจรจิต ในกามาวจรจิต ทั้งหมดมี54ดวง ท่านก็ไม่ได้หมายเอาทั้งหมดนะ ท่านหมายเอามหากุศลจิต8ดวงเท่านั้นโยม ในมหากุศลจิต8ดวงเนี่ย อาจจะเกิดขึ้นเพราะการให้ทานก็ได้การรักษาศีลหรือว่าการเจริญภาวนานะตรงนี้นะ คำว่า ใจเป็นใหญ่ใจเป็นหัวหน้าในที่นี้ หมายเอาใจที่เป็นกุศล ที่เกิดขึ้นปรารภ ทานศีลภาวนาเดี๋ยวโยมฟังต่อไปนะ ก็เมื่อกล่าวด้วยสามารถวัตถุ ย่อมได้แก่จิตที่ประกอบด้วยญาณ เป็นไปกับด้วยสมนัต แม้จากกามาวจร กุศลจิต4ดวงเท่านั้น ท่านก็ย่อลงมาอีกโยม นะ ในบรรดาจิตที่เป็นกุศลเนี่ย ที่เกิดขึ้นปรารภทานศีลภาวนา8ดวงนี้ จิตบางอย่าง ไม่ประกอบด้วยปัญญา จิตบางอย่างประกอบด้วยปัญญา นะ จิตที่ทำทานรักษาศีลหรือเจริญภาวนาบางทีไม่ประกอบด้วยปัญญานะ เรียกว่าญาณวิปยุตจะมีอยู่4ดวง แต่ถ้าจิตที่ปรารภบุญกุศลเกิดขึ้นพร้อมด้วยปัญญาเนี่ยมีความรู้มีความเข้าใจเนี่ย ท่านเรียกว่าญาณสัมปยุต ในที่นี้ หมายเอากุศลที่ประกอบด้วยปัญญาคือ มหากุศลญาณสัมปยุต4ดวง <laughs> ญาติโยมที่เคยเรียนอภิธรรมมาก็ฟังเข้าใจนะ ส่วนโยมที่ไม่เคยเรียนอภิธรรมมาเลยก็อาจจะงงนะ โอ้โหฟังมาตั้ง หลายเดือนโยม ฟังมาโดยตลอดเนี่ย อาจารย์ไม่เคย พูดถึงเรื่องอภิธรรมเลยนะ วันนี้อาตมาพูดถึงเรื่องอภิธรรมเนี่ยบางคนอาจจะงงนะโยมนะ สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนอภิธรรมมานี่ก็อาจจะงงโยมนึกไม่ออกว่า มันเป็นอย่างไรมันอยู่ตรงไหน แต่ผู้ที่เรียนอภิธรรมมาก็นึกภาพออกเลยนะว่า แผนผังของจิต89หรือ121เนี่ยอยู่ในกระดานใช่ไหม นึกออกเลยโยมว่า มหากุศลญาณสัมปยุตน่ะอยู่ตรงไหนโยมก็4ดวงหน้าใช่ไหมโยมนั่นแหละ ส่วนโยมที่ ยังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรนะโยมนะก็ฟังไปก่อนโยม นะโอกาสหน้าก็คงจะเข้าใจ ทีนี้บทว่าบุพพังคมาความว่า ประกอบกับใจซึ่ง เป็นผู้ไปก่อนนั้นคือต้องมีใจเกิดขึ้นก่อนนะการทำการพูดการคิดจึงจะมี ขันธ์สามมีเวทนาเป็นต้นนะชื่อว่าธรรม แท้จริงใจเป็นหัวหน้าของอรูปขันธ์สามโยมอรูปขันธ์สามนี้ก็หมายความว่า ขันธ์มีห้าขันธ์ใช่ไหมโยมคือรูปขันธ์ เวทนาขันธ์สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และก็วิญญาณขันธ์ ทีนี้ในขันธ์นี้ท่านจะแบ่งออกเป็นรูปกับนามโยมรูปก็มีหนึ่งขันธ์ใช่ไหมคือรูปขันธ์ ส่วนขันธ์ที่เป็นนามเนี่ยมีอยู่สี่ขันธ์คือเวทนาเป็นนาม สัญญาสังขารวิญญาณนี้เป็นนาม ในบรรดานามขันธ์สี่ขันธ์นี้ วิญญาณขันธ์น่ะเป็นใหญ่เป็นประธาน ในนามขันธ์สามที่เหลือนะ คือวิญญาณขันธ์น่ะเป็นประธานให้เวทนาขันธ์ เป็นประธานให้ สัญญาขันธ์แล้วก็เป็นประธานให้ สังขารขันธ์โยม โดยอรรถคือความหมายคือเป็นปัจจัยเครื่องให้เกิดขึ้น เหตุนั้นขันธ์ทั้งสามประการนั่น จึงชื่อว่ามีใจเป็นหัวหน้าก็หมายความว่า เวทนาสัญญา สังขารนี้ถ้าไม่มีวิญญาณก็เกิดขึ้นไม่ได้ต้องอาศัยตัววิญญาณขันธ์ นะขันธ์ทั้งสามนี้จึงเกิดได้ท่านจึงบอกว่ามีใจเป็นหัวหน้าโยมเหมือนอย่างว่า เมื่อทายกเป็นอันมาก กำลังทำบุญมีถวายบาตรและจีวรเป็นต้น แก่ภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ก็ดี มีการบูชาอันยิ่งและฟังธรรมตามประทีป ทำสักการะด้วยระเบียบดอกไม้เป็นต้นก็ดี ด้วยกัน เมื่อมีผู้กล่าวว่าใครเป็นหัวหน้าของทายกเหล่านั้น คือเป็นผู้นำในการทำบุญมันต้องมีนะ ในกลุ่มชนแต่ละกลุ่ม ทายกผู้ใดเป็นปัจจัยของพวกเขา คือพวกเขาอาศัยทายกผู้ใดจึงทำบุญเหล่านั้นได้ ทายกผู้นั้นจะชื่อติสสะก็ตามจะชื่อปุตสะก็ตามประชุมชนย่อมเรียก ว่าเป็นหัวหน้าของพวกเขา แม้ฉันใด คำอุปมาซึ่งเป็นเครื่องให้เกิดเนื้อความถึงพร้อมนี้ บัณฑิตพึงทราบฉันนั้น ใจชื่อว่าเป็นหัวหน้าของธรรมเหล่านี้นะของธรรมที่เป็น ขันธ์สามที่โยมฟังมานะ ด้วยอรรถ ว่าเป็นปัจจัยเครื่องให้เกิดขึ้นด้วยประการฉนี้เหตุนั้นธรรมเหล่านี้จึงชื่อว่ามีใจเป็นหัวหน้า แท้จริงธรรมเหล่านั้นเมื่อใจไม่เกิดขึ้นย่อมไม่สามารถจะเกิดขึ้นเองได้ ส่วนใจเมื่อเจตสิกบางเหล่ายังถึงยังไม่เกิดขึ้นก็เกิดขึ้นได้แท้ คือเจตสิกต้องอาศัยจิตเกิดเสมอนะ จิตนี้บางทีไม่มีเจตสิกบางดวงก็ได้โยมสามารถเกิดได้โดยไม่มีเจตสิกบางดวงเพราะว่าจิตนั้นเป็นใหญ่ นะ และใจชื่อว่าเป็นใหญ่กว่าธรรมเหล่านั้นด้วยอำนาจเป็นอธิบดีเพราะฉะนั้นธรรมเหล่านี้ จึงชื่อว่ามีใจเป็นใหญ่อันหนึ่งสิ่งของทั้งหลายนั้นๆเสร็จแล้วด้วยวัตถุมีทองคำเป็นต้น ก็ชื่อว่าสำเร็จแล้วด้วยทองคำเป็นต้นฉันใด ถึงธรรมทั้งหลายนั่นก็ได้ชื่อว่าสำเร็จแล้วด้วยใจ เพราะเป็นของเสร็จมาแต่ใจฉะนั้น โยมเนาะ ในบทว่าภาสติวากโรติวาความว่าบุคคลมีใจเห็นปานนี้ เมื่อจะพูด ย่อมพูดแต่ วจี ทุจริตขออภัย ย่อมพูดแต่วจีสุจริตสี่ อย่างเมื่อจะทำย่อมทำแต่กายสุจริตสามอย่าง เมื่อไม่พูดเมื่อไม่ทำย่อมทำแต่มโนสุจริตสามอย่างให้เต็มที่ เพราะความที่ตัวเป็นผู้มีใจผ่องใสแล้วด้วยคุณทั้งหลาย มีความไม่เพ่งเล็งเป็นต้น กุศลกรรมบท10ของเขาย่อมถึงความเต็มที่ด้วยประการฉะนี้ คือว่าเมื่อใจผ่องใสนะที่ท่านบอกว่าบทว่าปะสันเนนะเนี่ย เมื่อใจผ่องใสแล้วจะพูดอยู่จะทำอยู่ก็ดีจะพูดอยู่ก็ดีจะคิดอยู่ก็ดีเนี่ย ย่อมพูด ย่อมทำพูดคิดในสิ่งที่เป็นสุจริตนะ เพราะใจผ่องใสไง ใจเป็นหัวหน้า เมื่อใจเป็นหัวหน้าผ่องใสแล้วลูกน้องคือกายก็ดี ลูกน้องคือวจีก็ดี ลูกน้องคือมโนก็ดีก็ย่อมผ่องใสไปด้วย กุศลกรรมบท10คือฝ่ายไม่ฆ่าสัตว์ลักทรัพย์เป็นต้นนะก็ย่อมเกิดขึ้นอย่างเต็มที่ บาทพระคาถาว่าตะโตนังสุขมะเนวติความว่า ความสุขย่อมตามบุคคลนั้นไป เพราะสุจริตสามอย่างนั้น กุศลทั้งสามภูมิคือกุศลในกามาวจรภูมิ กุศลในรูปาวจรภูมิและอรูปาวจรภูมินะ เรียกว่ากุศลในโลกยภูมิมางั้นเถอะโยมนะผู้ที่เรียนอภิธรรมมาก็คงจะนึกออกนะ พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประสงค์แล้วในที่นี้ คือกุศลทั้งสามภูมิเลยนะเพราะฉะนั้น บัณฑิตพึงทราบอธิบายว่าความสุขที่เป็นผลซึ่งเป็นไปในกาย และเป็นไปในจิต ว่าความสุขมีกายเป็นที่ตั้งบ้างความสุขมีจิต นอกนี้เป็นที่ตั้งบ้างย่อมตามไปคือย่อมไม่ละบุคคลนั้น ผู้เกิดแล้วในสุคติภพก็ดี ตั้งอยู่แล้วในที่เสวยสุขในสุคติก็ดีเพราะอานุภาพแห่งสุจริต ที่เป็นไปในภูมิสาม มีคำสอดเข้ามาว่าเหมือนอะไรแก้ว่าเหมือนเงามีปกติ ไปตามตัว อธิบายว่าเหมือนอย่างว่าธรรมดาเงาเป็นของเนื่องกับสรีระ เมื่อสรีระเดินไปมันก็เดินไปเมื่อสรีระหยุดอยู่มันก็หยุด เมื่อสรีระนั่งมันก็นั่ง ไม่มีใครสามารถที่จะกล่าวว่า ไม่มีใครที่จะสามารถกล่าวกับมันว่า ด้วยถ้อยคำอันละเอียดก็ดีด้วยถ้อยคำอันหยาบก็ดีว่าเจ้าจงกลับเสีย หรือเฆี่ยนตีแล้วจึงให้กลับได้ <laughs> ไล่เงาให้กลับนะ อย่ามาวิ่งตามฉันอย่ามาเดินตามฉันอย่ามานั่งตามฉันนะ ไล่ให้กลับได้ไหม ตีให้มันเจ็บได้ไหมโยมก็ไม่ได้ใช่ไหม ตอนนี้ท่านอุปมาเหมือนกับเงาตามตัวนะ ถามว่าเพราะเหตุไร ตอบว่าเพราะมันเป็นของเนื่องกับสรีระ ฉันใด ความสุขที่เป็นไปในกาย ที่เรียกว่าสุขกายนะอันอาศัย วัตถุทั้งหลายนิยมและความสุขเป็นไปในจิต ต่างโดยสุขมีกามาวจรสุขเป็นต้น มีกุศล แห่งกุศลกรรมบทเหล่านี้ ที่บุคคลประพฤติมากแล้ว และประพฤติดีแล้วเป็นรากเหง้าย่อมไม่ละบุคคลนั้น คือกุศลจะไม่ทิ้งบุคคลนั้นไปนะ ในที่แห่งเขาไปแล้วและไปแล้วก็คือหน้าที่ที่เขาไปเกิด หน้าที่ที่เขายืนเดินนั่งนอนอยู่หน้าที่ไหนๆนะ ก็จะมีความสุข เหมือนเงาไปตามตัวฉันนั้นแหละนี่ ตรงนี้ท่านบอกว่าความสุขที่เป็นไปในภพสามนะจะเป็นกามภพ รูปภพอรูปภพก็ดีเนี่ยถ้าบุคคลมีจิตผ่องใสแล้ว เอาจิตที่ผ่องใสซึ่งเป็นหัวหน้าในการทำดี ผู้ดีคิดดีเนี่ย ความสุขก็จะตามบุคคลนั้นไปในภพทั้งสามเลยดุจเงา ติดตามตัวไปฉะนั้นโยม อันนี้เรียกว่าสำนวนในอรรถกถาที่ท่านขยายพระบาลีคือพระพุทธพจน์นะ ว่าความหมายพุทธพจน์ ที่พระองค์ ทรงตรัสนะ ที่พระองค์ทรงตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้ามีใจเป็นใหญ่ สำเร็จแล้วด้วยใจถ้าบุคคลมีใจผ่องใสแล้วพูดอยู่ก็ดีทำอยู่ก็ดี ความสุขย่อมไปตามเขาเพราะเหตุนั้น เหมือนเงาไปตามตัวฉะนั้นอันนี้เป็นพระบาลีพุทธพจน์นะ ส่วนที่อาตมาอ่านให้โยมฟัง ที่เป็นบทขยายเนี่ย เรียกว่าเป็น สำนวนในอรรถกถา ที่ท่าน เข้าใจในพุทธพจน์อย่างดีและก็อธิบายให้เราเข้าใจนะ ในการจบพระคาถา ความตรัสรู้ธรรมได้มีแล้วแก่สัตว์ 84,000 มัตถกุณรีเทพบุตร ตั้งอยู่แล้ว ในโสดาปัตติผล บรรลุโสดาบันเลยโยม อทินนบุปกพราหมณ์ก็เหมือนกันโอ้โยมพ่อของ มานพก็บรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วนะเนี่ย เขาได้หว่านสมบัติใหญ่ถึงเท่านั้น ลงไว้ในพระพุทธศาสนาแล้วดังนี้แล เรื่องมัตตกุณรีวิมานก็จบโยมนะ โยมตรงนี้เนาะ อานุภาพของการถึงพระรัตนตรัยโยมฟังแล้วเป็นอย่างไรบ้างโยม <laughs> นี่แหละโยมเรื่องของ อานิสงส์ของการรักษาศีลอานิสงส์ของการให้ทานนะได้รับอานิสงส์มากมายอย่างนี้ เอาละวันนี้เวลาก็คงจะหมดลงอีกแล้วนะอาตมาภาพ พระปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายก็ต้องขอจากลาญาโยมผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ขออวยพรให้ญาโยมผู้ฟังทุกท่านจงประสบแต่ความสุขความเจริญ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร